สวัสดีครับ วันนี้พามารีวิวค่าย Kawasaki vulcan เป็นตัวคาเฟ่นะครับผมปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวพาไปชมรอบกันนะรอบคันกันครับ คันนี้มีปี๊บซ้ายขวานะครับผมรวม rack หลังสามารถซื้อกล่องเพิ่มได้นะครับ คันนี้ก็จะมี rack rack หน้าครับผมกันล้มแถมสปอตไลท์ซ้ายขวามา คันนี้มาพร้อมชิวแต่งนะครับผม สีเดิมโรงงานสีส้มครับ สภาพกริบๆเลยคันนี้ท่านใดหาอยู่อย่าพลาดเลยนะครับ รับประกันให้ทุกชิ้นงานไม่ผ่านการทำสีนะครับพาชมเลขไมล์กันคันนี้วิ่งน้อยครับกุญแจสองดอกกุญแจปิ๊บครบครับ วิ่งหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยกว่าโลนะครับผม มีที่จับโทรศัพท์มาให้มามาฟังเสียงกันสตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องเงียบๆเลย ระบบไฟติดครบนะครับ ยางยังเหลือๆแล้วเดี๋ยวพามามาดูยางกัน สีจากโรงงานยังเหลือแล้วใช้ได้ยาวๆ Vulcan หกห้าศูนย์นะครับผมเป็นตัวคาเฟ่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับผมแนะนำในคันนี้สีส้มดำสีเดิมโรงงานครับมีปิ๊บซ้ายขวาชิวหน้าแต่งมาพร้อม ท่านใดอยากสอบถามรายละเอียดทักเข้ามาได้นะครับผมหรือรีวิวเพิ่มเติมพิมพ์ใน YouTube ได้คำว่า Arm probike ขอบคุณมากครับ